เป็นหวัดอันนี้ก็เป็นหายหายเป็นหายหายระยะนี้ก็เป็น ระยะเป็น คือว่า หวัดอันนี้ก็ได้ทราบว่า ชาวกรุงก็ได้ ประสบภัยของ โรคนี้ กันมาก แล้วก็ เขาก็กล่าวขวัญกันว่าการเป็นหวัดครั้งนี้มันไม่ค่อยหาย แต่ว่าไปอยู่สกลนคร เป็นเวลา ประมาณ4 สัปดาห์ ก็ที่โน่นก็มีความเย็นอยู่เย็นเป็นสุขดีพอสมควรแม้จะอากาศก็ไม่ค่อยเย็นนักแต่อยู่เย็นเป็นสุขพอสมควร มีคนที่มาจากกรุงเทพก็นำไข้หวัดมาให้ คือเป็นการผันสู่ชนบท ทีนี้ก็ เลยเป็นแล้วก็ตั้งแต่ ลูกก็เป็นหลานก็เป็น หลานเป็นก็ให้ลูกต่อไปคือหมายความว่าไม่ใช่ลูกของหลาน คือแม่ของหลาน เป็นลูกของข้าพเจ้า ก็ กลับไปคืนไปคืนไปกลับไปกลับมามันก็เป็น วัฏวน เวียนไป จนกระทั่งเวลานี้ก็อย่างที่กล่าว เป็นระยะที่เป็น ก็เลยทำให้หัวตื้อ หัวไม่แล่น เรื่องของ การจัดงานใหญ่ๆมันก็ต้องมีบกพร่องผิดพลาด จะเป็นเพราะว่าคนที่มานั่นนะเป็นคนร่มก็ได้ ก็อย่างที่ปรากฏ ว่าถวายเงินในที่วัด แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็บอกมีจำนวน130 คน เข้ามารับของที่ระลึก มันแจกไปแจกไปยังถึง300 คนยังไม่หมด ตอนนี้ มันก็อาจจะเป็นเพราะบัญชีไม่ถูกก็ได้ ท่านผู้อ่านบัญชีก็อ่านอยู่นั่นขยับแว่นตามองข้างโน้นข้างนี้ อ่าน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 ไปยังไม่หมดสักทีอ้าวอ่านอ่านซ้ำเข้ามาซ้ำคนอ่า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 นเข้ามายังไม่หมดสักที เราก็นับไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าเข้าใจว่าเกินไป100อันนี้เลยถามท่านผู้ที่ยื่น ของที่ระลึกบอกว่ามีพลร่มหรือเปล่า ท่านผู้นั้นเคยเป็นพลร่ม เป็นพลร่มจริงๆไม่ใช่พลร่มแบบนั้น เป็นพลร่มเคยโดดลงไป ในป่าไปต่อสู้ศัตรู ก็เลยบอกอะไรพลร่มแล้วไม่มีพลร่มที่นี่ไม่มีพลร่มมีข้าพเจ้าคนเดียว ก็เลย เขาไม่ได้พูดอย่างนี้แต่ว่าก็ทำหน้าเหมือนอย่างนั้นมันก็ขอให้ ทุกท่าน ได้ช่วยกัน อันนี้ก็เป็น ตามแบบ ก็ถ้าพูดต่อไปก็อาจจะไม่ต้องพูด ตามแบบ ฟังอยู่นั่นน่ะพูดอยู่นั่น ตอนท้ายก็ต้องลงด้วย เหมือนกันทุกคนทุกครั้ง บางทีลง ยาว บางทีลงสั้น แต่บางที ลงยาวนี่ยากนะ เพราะว่าลงไปลงมามันร่อนลงไป ร่อนไม่ลง แต่บางทีถ้าร่อน ชันไปหน่อยมันก็ตึงเลย แล้วก็อันตรายก็ได้มันก็เป็นไปได้แต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้ ก็ ที่จริงก็บอกแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไร ไม่ได้เตรียมจะพูดอะไรเข้าหัวมันตื้อ ไม่รู้เรื่อง จึงว่าถ้าพูดกลับไปกลับมาไปบ้าง ก็ให้อภัย แต่ว่าตอนนี้ จะขอตีกิน คือว่าไม่ให้ศีลให้พร ไปดูในหนังสือ หนังสืออันไหน เป็นโอวาทหรือเป็น อะไรของ ท่านผู้ใหญ่ใดตอนท้ายท่านก็ลงด้วย ให้ศีลให้พร ดีทั้งนั้น ก็ใช้ได้ทั้งนั้น หรือถ้าที่ มี หนังสือรวมพระบรมราโชวาทตอนท้ายก็มีทั้งนั้น น่าเบื่อ ก็ รับเพียงแต่ว่า ให้ดีๆให้เรียบร้อย วันนี้ไม่พูดถึงเรื่องพัฒนาเพราะว่าท่านนายกได้พูดถึงเรื่องพัฒนามามากแล้ว แล้วก็ ต้องกลับมาจากพัฒนา ก็ คง ดูทีวีกันได้ ได้ดูทีวีกันแล้วว่าพัฒนากันก็เดินไปเดินมาชี้ไปชี้มา ก็มันเป็น เรื่องว่า ชี้ไปชี้มาเพื่อที่จะให้ เห็นว่าควรจะทำอะไรตรงไหน ตอนนี้ร่อนไม่ลงนะ แต่ความจริงก็ร่อนลงมานานแล้ว อยากจะหยุดเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นไปเลย เพราะบอกแล้วว่าจะไม่ให้ศีลให้พรตอนท้าย
คือ การปกครองสมัยนี้แปลกดี กลับไปเหมือนเดิมเก่า กฎให้ประชาชนรับผิดชอบหมด ตอนนี้ คนที่เดือดร้อนคือข้าพเจ้าเอง เดือดร้อน ท่านรองนายก มาบอกว่าทรงเป็นซูเปอร์ CEO หรือใช้คำอะไรจะไม่ได้นะ แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นซูเปอร์ CEO เราก็ ลงท้าย เราก็รับผิดชอบทุกหมดทั้งหมดประชาชนทั้งประเทศ โยนให้พระเจ้าอยู่หัวรับผิดชอบหมด ซึ่งผิดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย นี่ ท่านแถวนี้ก็เป็นนักกฎหมาย นักกฎหมายก็บอกพระเจ้าอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย ตกลง เรา ไม่รับผิดชอบประเทศชาติเมืองไทยไม่มีใครรับผิดชอบเลย ใครจะรับผิดชอบ
วิทยุกองพลศึกษาที่2รักษาพระองค์
ก็ไอ้นี่ลำบากอย่างนี้ แต่ว่าเชื่อว่าท่านพูดเล่น ท่านรับผิดชอบ ในที่สุดท่านก็ต้องรับผิดชอบ 2,500 คน แล้วก็ 2,500 คนท่านก็ต้องตอนนี้จะต้อง ไปถามท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ว่า จำแนกออกเป็นยังไงไอ้ 2,500 คน เราจำแนกไปจากแนกมา ประกาศให้ประชาชนทราบประกาศให้ชาวต่างประเทศทราบว่าไอ้ 2,500 คน ไม่กี่คน ที่ท่านรับผิดชอบ ที่ตำรวจทหาร แถวเนี่ย รับผิดชอบ นึกว่า ได้ยิงได้ฆ่าเอง ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงร้อย เราก็ ที่เตือนอย่างนี้จะได้หายเครียด คนที่เครียดที่สุดในที่นี้คือรองนายก เราไม่บอกว่ารองนายกไหน เหมือนข่าวนะว่าละข่าวรองนายกได้พูดไว้อย่างนั้นอย่างนี้เราไม่รู้ว่ารองนายกอะไรมาไว้ตอนปลายข่าวนั่นนะรองนายกชวลิต คือ เมืองไทยเดี๋ยวนี้พูดอะไรเป็นปริศนาเลย นั่นก็ ที่ ลำบากแต่รองนายกชวลิตอย่างนี้หายเครียดนะ ไม่งั้นตอนต้นมา ทำหน้าอย่างนี้ ดูในทีวีมันทำหน้าอย่างนี้ตลอด ก็เลยทำให้ เราเดือดร้อน ดูแล้ว รัฐบาล ของพระบาท พระเจ้าอยู่หัว เขาพูดอย่างนั้นก็นี่ เมื่อวานนั้นตอนเช้าก็บอกรัฐบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรารับผิดชอบหมด เรา น่าจะมีหน้าบึ้งเหมือน ท่านรองนายก แต่ไม่เป็นไร เราไม่ เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฉะนั้นก็ ท่านยิ้มนั่นดีแล้ว ยิ้มแล้วก็จะได้ ปรึกษาหารือกัน ทุกฝ่าย ตรงนี้มีท่านองค์มนตรี ท่านองค์มนตรีต่างๆท่านก็ขัดคอรัฐบาล ท่านขัดคอรัฐบาลผ่านพระเจ้าอยู่หัว คือท่าน ไม่รับผิดชอบอะไร ดูรัฐธรรมนูญ
จบการถ่ายทอดข่าว
ผู้ที่รับผิดชอบ
ในเครือกอง
คนเดียวก็คือ
คุณม2เสนอข่าว
ท่าน
ต่อไปเป็น
รัฐบุรุษ
วันพรุ่งนี้ครับ
ท่านรัฐบุรุษรับผิดชอบเพราะว่า เวลามี องค์มนตรีใหม่มา ท่านเป็น ผู้ รับสนอง ไม่ใช่นายก คนส่วนมากเข้าใจว่าตั้ง องค์มนตรี ต้องเป็นนายก
วัดหวันสะอาด
รับสนองไม่ใช่
โครงการศรัทธาพระป่ามหากุศล
ท่านประธานองคมนตรีรับสนอง
1,000 บาท
ซึ่งก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับ
ของวัด
รัฐธรรมนูญ เขาว่าอย่างนั้น
อำเภอ
ปกติรับผิดชอบรัฐธรรมนูญแถวนั้น
ร่วมบุญได้ที่พระอาจารย์สุเทพ
ก็ เป็นเรื่อง
02
แปลก
704 112
คือว่า เมืองไทยนี่ประหลาด
09
วิธีปกครอง
และที่สถานีวิทยุ
แต่ยังไงก็ตาม
สามพระองค์แห่งนี้
นายกรับผิดชอบทุกอย่าง ถ้ารับผิดชอบทุกอย่าง ก็ต้องยอม
เจริญศรัทธาตำบล
รับการตำหนิ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
คือถ้าจะรับผิดชอบ
พระสักยมุนีศรี
ทุกอย่างผมอย่างหนึ่งคนเดียว อย่าว่าผมสั่งคนเดียว
วัดท่าข้าม
ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้น
12
คนก็ชี้คนเดียว
650
นะ ถ้ารับผิดชอบคนเดียวก็คนก็ชี้คนเดียว ฉะนั้นก็
ขอเชิญ
ก็เป็นของที่ธรรมดา
ซื้อหนังสือธรรม
แต่ถ้าทำดี
พระไตรปิฎก
เรียบร้อยทุกคนได้รับประโยชน์
เขตบึงกุ่ม
ทั้งหมดทุกคนได้รับประโยชน์
วันอาทิตย์ที่4 มกราค
แล้วก็ตัวเองก็ได้รับประโยชน์
ม
เพราะว่า
13 นาฬิกาได้ที่
ทำอะไรรับผิดชอบ สิ่งที่ทำ
ยันมนตรา
ดี
สากาโร
ก็โก้เลยคนรับผิดชอบในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง
265 ถึง 6
อันนี้ที่สำคัญ
4 6
ฉะนั้น
6
ไม่ต้องโกรธ
สายปนคลอง
ต้องภูมิใจ